สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูดอกของว่านทิพเนตรครับ ว่านทิพเนตร เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษา วันที่ผมถ่ายนี้ก็คือวันที่หกเมษายนนะ นี่ก็คือดอกของว่านทิพเนตร ซึ่งว่านทิพเนตรเนี่ย เวลาเดือน สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเขาก็จะลงหัวแล้ว อพอถึงฤดูกาลว่านเขา ดอกของเขานี่ก็จะโผล่มาจากดินแบบนี้เลยครับ จะเกิดดอกก่อนครับ ค่อยเกิดลำต้นขึ้นมา นี่ก็คือดอกของว่านทิพเนตรนะ เนี่ยผมปลูกไว้สามกระถาง ก็เริ่มมีดอกออกทั้งสามกระถางครับ พอดอกเขาออกมาแล้วเขาแห้งเหี่ยวลงไป ต่อมาก็คือจะเป็นแทงลำต้นแทงใบขึ้นมา ใบเขาก็จะสวยงาม เป็นลายประสวยงาม ด้านหลังใบก็จะเป็นสี เขาเรียกว่าสีอะไรล่ะ สีคราม ประมาณนั้น นี่ก็คือดอกของว่านทิพเนตรครับ ว่านทิพเนตรหลังจากที่เขาแทงดอกมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของลำต้น ก้านและใบที่จะโผล่ขึ้นมา ซึ่งหัวของเขานี่ก็จะอยู่ใต้ดิน ดอกเขาเหี่ยวแห้งลงไป ก็จะเป็นการแทงต้นขึ้นมา ซึ่งต้นของว่านทิพเนตรก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามครับ ดูลักษณะใบของเขา ใบของเขาก็จะมีลายเป็นลายเฉพาะตัว ซึ่งมีความสวยงามมาก ซึ่งสรรพคุณทางด้านความเชื่อหรือสมุนไพรก็มีอยู่ในตัวของเขา ดูด้านหลังใบครับ นี่คือด้านหลังใบของเขา หน้าใบของเขาก็จะมีลายสวยงาม หลังใบของเขา ดูครับ หลังใบของเขาก็จะเป็นสีม่วงครับ สีม่วง สีครามนะครับ นี่ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของว่านทิพเนตร ซึ่งเป็นว่านที่คนโบราณ บอกต่อเล่าขาน ปลูกเลี้ยงกันมาจนถึงปัจจุบัน สรรพคุณไม่ว่าจะเป็นทางยาหรือทางความเชื่อ ดูแล้วก็น่าปลูกเลี้ยงครับ ประกอบกับ ดอก และต้นใบที่สวยงาม ดูครับ หน้าใบ มีลายสวยงาม ดูดูไปก็เหมือน ลายของหางนกยูง หลังใบก็จะเป็นสี คราม สวยงามครับ โอเคครับ สวัสดีครับ